ทำให้เสียชื่อเลยพี่ครับ
เดี๋ยวท็อปปิ้งไงก็เมื่อกี้บอกไงจะบทอ่านไง
เออ ครับพี่ครับครับพี่
ได้รถที่ไม่
ครับครับครับพี่ครับขอบคุณครับครับครับพี่ครับครับพี่ครับ ข้างหน้ามันต้องมันต้องลงลง ลงเหล็ก
เอาให้มันดู ไม่ถ้าพี่จะมีทางเสีย
อ่า
เดี๋ยวมันต้องพูดอีกรอบ มันจะเสียซ้ำซ้อน
ปีกว่านะ
เอาไงเป็นพิเศษไหมฮะที่มาดูวันนี้ครับผม
ไม่มีพิเศษนะก็ทำตามตามวงรอบที่เขา
ของกลางนี่เยอะไหมครับที่ตรวจตรวจดูแล้ว
เดี๋ยวต้องดูฮะว่าอันไหนเป็นของกลางก็ต้องดูว่าจำหน่ายหรือยังนะแล้วก็มีการทำตามระเบียบขั้นตอนยังไง นะใจเย็นอย่าเพิ่งสัมภาษณ์เลยใจเย็น
นะ ผู้การไปดูรถเบนซ์ก่อน
ๆเดี๋ยวเพิ่งไปดูเลยเป็นข่าว
เออเห็นบอกที่เมื่อกี้บอกว่าเคยลงไปเจอ
เจอเจอ ไม่ต้องไม่ต้องไปเขียนข่าวนะ
<laughs>
เคยลงไปตอนนั้นแต่เมื่อก่อน เราจะย้ายของไงข้างล่าง
อ่า อ่า
อยู่ตรงเนี้ย ข้างล่างปุ๊บเราสามารถลงตรงนั้นได้ข้างห้องพิธีกรรมศาสตร์ได้ เราลงไป ประมาณห้าโมงกว่าเราเห็นเราก็โดดถึงเลยพี่
นะ
ถามว่าเรากลัวไหมเราก็ไม่ได้กลัวนะ แต่ว่าเอออยู่คนละที่ดีกว่า
รู้ เห็นข้างรถอะฮะ
ไอ้นะฮะ
เห็นตรงข้างรถอะ
เห็นนั่งอยู่ใกล้ๆรถอ่ะสองแม่ลูกนั่งร้องไห้อยู่
พอรถรถเขาจอดอยู่ตรงไอ้นั่นใช่ไหม
อ่ะเป็นแม่ลูกเลยครับ
อืมนั่งร้องไห้อยู่
บนรถอะไรครับ
มีรถเบนซ์ไหมก่อนรถเบนซ์เขาอยู่ข้างล่าง
อ๋อรถเบนซ์ของ
นานนานยัง
ย้ายอยู่นี่แล้ว นี่ครับมาอยู่ตรงนี้แล้วครับผู้การใกล้ๆนี่ครับผม
อ่า
นานยังฮะ
โอ้ยนานแล้วนะผมไปรองผู้กำกับนะ
อ๋อ
อ๋อ
อืมนานมากแล้ว
เกือบยี่สิบปีอะเกือบ
ไม่ถึง
ไม่ถึงสิบกว่าปี
ประมาณปีเอ่อสี่เจ็ดสี่แปด
อ๋อ
ป่านนี้ไม่เกิดแล้วมั้ง
ก็ล่าสุดมีคนงะคุมคุมงานอ่ะผู้หญิง
ครับครับ
ที่เขาบอกว่าเห็นเหมือนกันเมื่อตอนวันที่เคลื่อนรถออกมา
อืม มีคนเห็นหลายคน ธรรมดา
ผู้การแล้วพรุ่งนี้เรียกสิบโมงนี่คือประชุมมอบนโยบาย
ประชุม ครับประชุมหารือกันว่าเราจะต้องทำอะไรไงไม่มีอะไรมาก
ระระดับไหนมาฮะสวัสดขึ้นมาเลย
แต่ว่าขึ้นไปครับครับ
สวัสดขึ้นมา
ครับไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไร
เดี๋ยว เอ่อคุณติงครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม
ก็เลย